ทำไมบางคนถามว่าทำไมถึงเรียกหนามดำ เวลาเขาแก่แล้วครับ ปลายเขาจะเป็นสีน้ำตาลออกดำครับเขาเลยเรียกว่าทุเรียนหนามดำ ถึงหนามเขาจะดำนะครับแต่เนื้อเขาจะสีส้มนะครับไส้ในเขาจะเป็น สีน้ำตาลหน่อยๆนะครับผมอันนี้คือของแท้ครับ หลังจากเราปลูกต้นเล็กนะครับประมาณสามปีครึ่งนะครับ ถ้าดีๆนะครับเขาจะออกดอกออกผลนะครับ ต้นนี้ก็ปลูกมาแล้วห้าเดือนนะครับแต่ปลูกทุเรียนจากไซส์อายุปีครึ่งนะครับ ก็ห้าเดือนก็งามดี แต่บางคนบอกฉันปลูกไม่งามเลยก็ขอให้ท่านย้อนไปดูดินของท่านด้วยการดูแลของท่านด้วยนะว่าเป็นยังไง อันนี้ก็ดูแลใส่ใจดีนะครับให้น้ำวันละหนึ่งครั้งนะครับปุ๋ยเดือนละครั้งนะครับยาฉีดทุกสิบวันนะครับ ในกรณีที่มีโรคและแมลงมาทำลายแต่ถ้า แมงไม่ค่อยมี ลาอะไรไม่ค่อยมีอาจจะเลื่อนไป สิบห้าถึงยี่สิบ วันก็ได้นะครับ ใครทำไม่เป็นขอให้ ดูงานดูไม่ออกขอให้ทำในแนวเชิงป้องกันนะครับก็คือฉีดเดือนละสามครั้งแต่ถ้าใครประหยัดยานะครับ มีความรู้มีความสามารถในการอ่านแมลงอ่านใบทุเรียนได้ ก็ตามสถานการณ์ท่านก็จะประหยัดยาลงไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การจัดการสวนการจัดการน้ำนะครับถ้าท่านทำดีถ้าท่านทำถูกต้องตั้งแต่ก่อนท่านปลูกต้นไม้นะครับ ท่านปรุงดินไว้ให้เรียบร้อยทุเรียนของท่านก็จะสุขภาพดีท่านก็จะไม่ต้องมาปวดหัวในการแก้ไขปัญหาทำไมต้นนี้ไม่โตทำไมต้นนี้โตไวทั้งๆที่ฉันก็ทำเหมือนกันครับท่านต้องย้อนไปดูว่าหนึ่ง ดินของท่านที่ขุดมาทำโคกหรือในพื้นที่ของท่านที่ท่านขุด ซื้อดินมาอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกันไหมถ้าเหมือนกันแล้วสิ่งต่อไปเลยนะครับที่จะต้องดีนะครับก็คือต้นพันธุ์นะครับต้นพันธุ์เนี่ยก็มีความสำคัญไม่แพ้กับดิน ของท่านนะครับเพราะทุกอย่าง ถ้าแก่เกินไปก็โตช้า ถ้าอ่อนเกินไปเวลามาปลูกก็มีโอกาสตายนะครับ ควรจะเลือกต้นที่สมบูรณ์และมีการเจริญเติบโตที่กำลังดีนะครับ ถ้า อายุนานเกินไป แต่ไม่เปลี่ยนภาชนะในการเลี้ยง รากเขาก็จะขดนะครับ แต่ถ้ากลับกันเราเลี้ยง อายุถึงจะสองปีสามปีแต่เราเลี้ยงในภาชนะที่ใหญ่ เวลาไปซื้อใบทุเรียนมีการแตกยอดใบเขียวดีอะไรดีแบบนี้ทุเรียนก็จะโตไวนะครับ ท่านใดสนใจวิธีการปลูกทุเรียนแบบนี้ครับ ต้นพันธุ์แบบนี้ครับ โทรหาผมได้เลย ณัฐพลสวนพลอยสุวรรณอยู่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับเบอร์ของผมก็ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ศูนย์ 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 เก้า หก เก้า หก สอง หก เก้า แปด หกแล้วก็ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่ง บางครั้งผมอาจจะพูดเสียงดังหรือพูดไม่เพราะไปบ้างนะครับแต่ผมจริงใจกับทุกคนครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะ